เมื่อเวลา 12:30 นาที มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถานค่ะได้เข้าตรวจสอบเหตุงูเหลือมติดตาข่ายที่ด้านหลังกุฏิหมายเลข 19 วัดป่าโนนนิเวศเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะโดยใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะจึงนำเอางูออกจากตาข่ายได้โดยวัดความยาวนะคะได้ 3 เมตรน้ำหนักประมาณ 7 กิโลกรัมค่ะ พระกฤษดาสุทธสีโลอายุ 33 ปีพระลูกวัดที่พบงูนะคะได้เล่าว่าได้เดินทางมาตรวจสอบทางน้ำไหลค่ะเนื่องจากเวลาฝนตกจะมีน้ำจากข้างนอกไหลทะลักเข้ามาในวัดและไหลเข้าไปข้างล่างกุฏิหมายเลข 19 ค่ะซึ่งขณะที่เดินสำรวจอยู่นั้นเห็นงูเหลือมติดอยู่ที่ตะข่ายที่ลูกศิษย์วัดทำไว้เลี้ยงไก่ชนค่ะทีแรกก็คิดว่าเป็นไม้ไผ่แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆนะคะก็ตกใจค่ะเมื่อเห็นว่าเป็นงูเหลือมจึงรีบแจ้งพระเจ้าของกุฏิและลูกศิษย์วัดนะคะเจ้าของไก่ชนให้นำไก่ไปเก็บรักษาไว้ที่อื่นก่อนจากนั้นค่ะก็ได้โทรศัพท์แจ้งกู้ภัยมาจับเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ